ดูแข็งแรงดีแต่เสี่ยงโรคเช็คตัวเองด่วนใน 1 นาทีนะคะ
ผมก็แข็งแรงปกติดีนะ ไม่อ้วนไม่เหนื่อย วิ่งขึ้นบันไดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แบบนี้ผมคงไม่ต้องกลัว NCD ใช่ไหมครับ
ระวังนะคะ แข็งแรงจากภายนอกเนี่ยไม่ได้แปลว่าปลอดภัยจากโรคข้างในเสมอไปนะคะ
เอ๊ะ ยังไงนะครับ ถึงผมจะนั่งทำงานทั้งวัน แต่ก็มีลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยอยู่นะ
ขยับไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่เท่ากับการออกกำลังกายนะคะ ถ้านั่งนานวันละ 6-8 ชั่วโมงขึ้นไปนะ ร่างกายเราก็จะดื้อต่ออินซูลินนะคะ เสี่ยงเบาหวานความดันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ
อ้อแต่ผมไม่ได้กินขนมหรอกครับ กินก็แค่น้ำผลไม้วันละกล่องแค่นั้นเอง
น้ำผลไม้1กล่องนะคะ เท่ากับน้ำตาล 4-6 ช้อนชาเลยนะคะ ดื่มบ่อยๆเนี่ยเท่ากับร่างกายเรากำลังป้อนน้ำตาลให้ร่างกายเราทุกวันนะ เสี่ยง NCD แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อ๋อนอนดึกนี่อาจจะใช่ครับ เพราะว่าติดซีรีส์อยู่
ใช่ค่ะ นอนหลังเที่ยงคืนบ่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนผิดเวลานะคะ เสี่ยงอ้วนง่ายน้ำตาลพุ่งแล้วก็ความดันสูงแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ
แต่ผมเดินในห้างบ่อยนะครับ เพราะแฟนชอบช้อปปิ้ง
เดินตามแฟนในห้างเนี่ยไม่ได้เท่ากับ cardio นะคะ ออกกำลังกายที่จะช่วยลดความเสี่ยง NCD นะคะ จะต้องให้หัวใจเต้นแรงขึ้นเนี่ยอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์เลยนะคะ
แล้วถ้าที่บ้านมีคนเป็นเบาหวานความดันนี่ต้องกังวลไหมอะครับ
ต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นตั้งแต่อายุน้อยนะ แปลว่าคุณมีกรรมพันธุ์ร่วมด้วย ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ และถ้าคุณมี 2 ข้อขึ้นไปจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทาง NCD โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ
อืมงั้นก็ต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะ แล้วจะเริ่มยังไงดีอะครับ
เริ่มจากเรื่องง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องอด ไม่ต้องหักโหม ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ คลิปหน้านะคะ หมอยาจะมาเล่าวิธีดูแลตัวเองให้ห่างจากโรค NCD นะคะ เริ่มได้ที่บ้าน หรือแค่เดินเข้าซูเปอร์ใกล้บ้านเท่านั้นค่ะ